สวัสดีครับ ตอนนี้เช้านี้นะครับที่ สกายวอล์กอัยเยอร์เวงนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ชั้นสูงสุดของสกายวอล์กนะครับ ด้านล่าง ก็จะไปเห็นบริเวณนี้หมอกเต็มไปหมดเลยนะครับ บรรยากาศสวยครับ โอเคเลยไม่คิดว่าทะเลหมอกนะครับจะอยู่ทางแดนภาคใต้โดยเฉพาะ ที่เบตงแห่งนี้นะครับ ก็ไกด์เขาได้บอกให้เราว่า บริเวณนี้นะครับมันจะเป็นบริเวณที่เป็นหุบเขาแล้วก็ เขาสูงนะครับ ก็มา ไม่ลำบากนะครับ ออกจากโรงแรมเราก็ ขึ้นรถตู้มานะครับ ประมาณ40 นาที หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นรถ ปิกอัพนะครับ2แถวนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ 20 บาท พอ ลงรถปิกอัพก็จะต่อด้วยมอเตอร์ไซค์ครับ มาถึงสถานที่สกายวอล์กนี่เลยครับ ก็บรรยากาศนะครับสดชื่นนะครับ สวยมากเลยครับ พี่น้องครับถ้ามีโอกาสนะครับเรียนเชิญนะครับ มาเที่ยวสกายวอล์ก
ช่องนี้นี่ดูมองช่องนี้
เบตงนะครับ
ไม่มีคนข้างล่างด้วย
ที่อัยเยอร์เวงนะครับ สวยมากเลยครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวนะครับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายไปรอบๆนะครับ อันนี้นะครับ ครับนี้เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังมั่งนะครับ สวยมากเลยครับ ก็กินไอหมอกนะครับอบอวลไปด้วยนะครับ สายลมแล้วก็ ธรรมชาติที่ สร้างสรรค์นะครับ ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตชีวา สวยจริง ๆ ครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ถ้ามีโอกาสมาเลยครับ
ผมว่านู้นน่าไปมากเลยอ่ะ
แค่นี้ก่อนนะครับ